มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นคำถามมาจาก ผู้เข้ารับการฝึกอบรมในบางหลักสูตร ถามมาว่า บริษัท จะเก็บข้อมูลพวกบัตรประชาชน ใบขับขี่ หรือบัตรแสดงตัวที่มีรูปของ visitor ไม่ว่าจะเป็นผู้เข้ามาติดต่อ ผู้สมัครงาน ผู้รับเหมา เซลล์จากองค์กรอื่น ที่เข้ามาติดต่อกับบริษัทของเรา ได้หรือเปล่า แบบเนี้ยเราต้องขอความยินยอมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของเขาไหม น่าสนใจในประเด็นนี้มากเลยนะครับ แล้วเราจะเจอกันเยอะมาก อันที่จริงแล้วเนี่ยอยากให้ท่านย้อนกลับไปฟัง อี พี หนึ่งนะครับที่เราเคยคุยไว้เป็น อี พี ที่ชื่อว่าคิดใหม่ทำใหม่กับกรณีรปภแลกบัตร Visitor ท่านก็คงพอจะได้คำตอบกับเรื่องนี้จำได้ว่าใน อี พี นั้นผมคุยฟังไปประมาณสักสิบกว่านาทีอ่ะ น่าจะเกินกว่าด้วยซ้ำไปมั้งนะครับเพราะคุยได้คุยให้ฟังยาวมากเลยนะครับแล้วก็ ใน Facebook Practical พี ดี พี เอ ก็มีเขียนรายละเอียดแบบนี้ไว้นะครับท่านลองไปติดตามอ่านดูก็แล้วกัน หรือไปลองติดตามฟังใน อี พี ที่ชื่อว่าคิดใหม่ทำใหม่กับกรณีรปภแลกบัตร Visitor ก็มาสรุปให้ฟังตรงนี้กันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ บริษัทเนี่ยจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคล ของบุคคลภายนอกได้ เพื่อการรักษาความปลอดภัยซึ่งเป็นประโยชน์อันชอบธรรมขององค์กร จัดเก็บได้ ไม่ต้องขอความยินยอม นะครับหลักการพื้นฐานเนี่ยต้องขอความยินยอมแต่ถ้าไม่ต้องขอความยินยอมเราก็อ้างประโยชน์อันชอบธรรมขององค์กร อย่างที่บอกไปนะครับเราเราต้องการรักษาความปลอดภัยของพนักงานถูกต้องไหมครับ เราต้องการจะให้รู้ว่าคุณจะมาติดต่อใครมันจะต้องมีเหตุจะมาติดต่อเช่นผู้สมัครงานถ้าจะมาติดต่อเพื่อขอสมัครงานเนี่ยอ้อจะได้รู้ว่าเขาจะต้องเข้าไปเขียนใบสมัครงาน เขาจะต้องเข้าไปติดต่อกับ เจ้าหน้าที่ เอช อาร์ ท่านนี้ท่านนี้อย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นน่ะก็มาแลกบัตรคืนออกไป ประเด็นสำคัญมันมีอยู่ตรงที่ว่า ต้องระมัดระวัง อยู่สองเรื่อง เรื่องแรกเลยก็คือ ต้องระมัดระวังไม่เก็บข้อมูลที่มันไม่จำเป็นน่ะ ผู้สมัครงานมา ขอสมัครงานกับเราเราจะเก็บข้อมูลคือเราจะขอบัตรประชาชนของผู้สมัครงานไว้ อันนี้แนะนำแบบนี้ดีกว่าไหมให้ผู้สมัครงานเนี่ยกรอกรายละเอียดข้อมูลอะไรต่างๆในโปรแกรมของเราเราออกแบบทำโปรแกรมมาโดยเฉพาะหรือถ้าเราจะ ให้ผู้สมัครงานเขียนรายละเอียด ของการมาติดต่อ หรือแม้แต่จะให้เจ้าหน้าที่รปภเขียนรายละเอียดของผู้สมัครงานที่มาติดต่อเนี่ยก็เขียนเฉพาะข้อมูลที่มันจำเป็นได้ไหมเช่น ชื่อ นามสกุลเบอร์โทรศัพท์ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไปของเขาเท่านั้น บัตรประชาชนน่ะไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้ เพราะเราได้ตรวจสอบข้อมูลอะไรต่างๆไว้เรียบร้อย แต่สิ่งที่สำคัญคือ ให้มีการเซ็นลงนาม ของผู้ที่ไปติดต่อกลับมาส่งให้กับรปภให้เรียบร้อยมันจะได้ตัดภาระของการ เก็บบัตรประชาชนหรือใบขับขี่ซึ่งเป็น ข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาอะ ไว้ได้มากๆเลยอ่ะถ้าจำเป็นจะต้องเก็บ บัตรประชาชนสำเนาใบขับขี่หรือบัตรแสดงตัวอะไรต่างๆของเขาไว้ก็อย่าเที่ยวไปแบบ ทำแผงติดไว้แล้วใครเดินผ่านไปผ่านมาก็เห็นประเจิดประเจ้อ ต้องเก็บไว้ในลิ้นชักแล้วล่ะครับคราวนี้ต้องออกแบบเก็บบัตรไว้ตรงจุดที่มันไม่โนติสในสายตาคนอื่นเขา visitor คนอื่นเดินไปเดินมาก็ไม่เห็น เพราะถ้า visitor คนอื่นเดินไปเดินมาเห็นน่ะ แล้วเขาจิ้มมาว่าเออแล้วทำไมคุณไม่เก็บข้อมูลส่วนบุคคลคนอื่นเขาไว้ให้ชัดเจนคุณไม่รู้กฎหมายเหรอเงี้ยรปภจะตอบไม่ถูกแล้ว อาจจะโดนร้องเรียน การละเมิดความเป็นส่วนตัวของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาได้ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือ ต้องระวังว่า บริษัทรปภ ซึ่งเป็นจุดที่แลกบัตร หรือเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของเราซึ่งเป็นจุดที่แลกบัตรเนี่ย มีความรู้กับเรื่องของการจัดเก็บ ข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหรือยัง ถ้ายังไม่มีท่านก็ต้องสอนท่านก็ต้องแนะ นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเราจ้างรปภเข้ามา บริษัทรปภเนี่ยเป็นผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ตามทางที่เราว่าจ้างนะ แปลว่าเราเองเนี่ยต้องทำ ดี พี เอ หรือ Data Processing Agreement กับบริษัทรปภนะ นี่สำคัญมากเลยนะ และแน่นอน ในพื้นที่ของรปภเนี่ยก็ควรจะต้องมีอะไรฮะ มีประกาศ ความเป็นส่วนตัว แจ้งให้กับ ผู้สมัครงานทราบ ว่าเราจะเก็บบัตร เก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเขาเนี่ยเอาไว้เพื่อประโยชน์อะไร ถ้าไม่ติดไว้ที่ตรงหน้าบอร์ดติดไว้เป็นบอร์ดที่ตรงจุดรปภเลยก็แปะไว้ที่หน้าเว็บไซต์แต่ประเด็นคือแล้วผู้สมัครงานมันจะรู้ไหมอ่ะ เขาจะรู้ไหมว่าว่าเขาจะต้องไปดูประกาศความเป็นส่วนตัวแบบนี้ดังนั้นเพื่อความ safe เลยนะ ติดประกาศความเป็นส่วนตัวไว้ที่ตรงป้อมรปภเลย นะครับแล้วก็แจ้งให้กับ ผู้สมัครงานผู้ที่มาติดต่อเขาได้รู้ว่าเออ ดูประกาศความเป็นส่วนตัวขององค์กรสักนิดนึงนะครับรปภก็ต้องแจ้งแหละ หรือแม้แต่เข้ามาที่ไม่มีรปภเพราะอยู่ในตึกอย่างเงี้ยเราก็มีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์บอกไว้รับรองอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์คงจะต้องแจ้งกับ visitor ดูว่าเออกรุณาดูประกาศความเป็นส่วนตัวสักนิดนึงนะคะเราจะเก็บข้อมูลไว้เพื่ออะไรอย่างไรบ้างวัตถุประสงค์ของเราเป็นอย่างไรอย่างเงี้ย มันจะได้ชัดเจนครบถ้วน ตามที่กฎหมายกำหนดส่วนที่สำคัญมากนะครับสองเรื่องย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือเรากำหนดวิธีการ ป้องกันไม่ให้ข้อมูลส่วนบุคคลมันรั่วไหลไปสู่สายตาคนอื่น หรือไปถึงกับคนอื่นได้อย่างไรบ้างกับอันที่สองก็คือระมัดระวังให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเขามีความจำเป็นต้องรู้วิธีการปฏิบัติที่มันสอดคล้องกับกฎหมาย พี ดี พี เอ นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ใน อี พี เนี้ยอยากให้ท่านไปดูใน อี พี ที่ชื่อว่าคิดใหม่ทำใหม่กับกรณีรปภแลกบัตร Visitor ประกอบนะครับ ก็จะได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือไปจากที่คุยให้ฟังใน อี พี นี้ครับ